รู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเลขในหัวใจคิดอะไรอยู่ ซึบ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  สักผลงานเพลงแล้วกันนะผม ฝากประธานตั้มไปด้วยแล้วกันนะครับกับพี่น้องทับเบิกของเรานะครับผม ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์เมีย ต้องขอเบียร์เมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูนหัวเพราะทำให้ผัวลำคาญจะเมาให้ทานจะเมาให้ทานก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเป็นก็ลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้าน มาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่กวนใจ ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปเด็ดแม่ก็สะกินเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง เพราะกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียโบนยิ่งยิ่งเมียโบนยิ่งยิ่งว่าง่วงนอน พี่ผมถ่ายอะไรพี่ผม ถ่ายแต่เราไม่ถ่ายผมเลย ร่วมสนุกด้วยกันนะปีใหม่บ้านเราในวันนี้นะครับผม มาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่กวนใจ ที่ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดแม่ก็สะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไม่ไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง เพราะกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้ยืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบ่นยิ่งเซ็งเมียบ่นยิ่งยิ่งบักง่วงนอน เดี๋ยวน้องสาวไปเล่นน้องแกนต่อแล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่น้องครับเบิร์
ว่ามันบาปหยาบแน่อยู่ดี ลงมักเป็นเขา อย่ามาเอาใส่ใจคอยเพ โตบาปเป็นจังไดเด้แต่น้องโอเค บาปกะฮักอาย
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ
ละแนวหัวใจมักอายแล้ว น้องขอลอดปองแปวแม่นกำต้องน้องกะยา แม่นอายมีพันยา ก็มาหาน้องได้ บ่เตะอายดอกแน่นอน และทางหัวใจอยากเอาคอนข้าเมียพี่ให้ทั้งตาย แต่สิเหตุจังใด เฮาเป็นผู้มาล้น ได้แค่สู้ ก็พอแล้ว
อาชุดนี้พิเศษสายหมอสายหมอลำกันละกันนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ขอมาเดี๋ยวจะจัดให้นะคะ อ่ะฟังภาษาหมอ เฮ้ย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  ก็สร้างมันแล้วไผแซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจ วันนี้ของเขาแค่จบหน้าบาปได้ทั้งใน แค่เห็นกายหัวใจก็พอมีแหง
บ่ได้แสดงแม่นให้เป็นน้อยบ่ว่า คันแม่นอายกล้าป่าเมียมาเฟียกับน้อง อย่าปล่อยให้เหงานักเศร้าน้ำตาไหลนองอายมีเจ้าของแต่น้องก็หักเบิดใจ
โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนกลางคืนที่ยอดภูทับเบิกนะครับ ว้าว เป็นยังไงครับที่ยอดภูทับเบิกตอนกลางคืนนะครับ
我的啥啥木呀，这是红茶家的宝大，这是老脚在那么，这是走脚个的能啥？我的啥啥木药子，这是红茶我没药呀，我得我还的有几种。高梦我娘小容易，有时一朝路本事，记得我去家知道喏，这才个里莫叫朋友。我三千我一些，咱着有年天有怎样？就说好我有我娘，知道报答朝路莫啥。我娘小容易，有时就一朝路本事，记得我去家知道喏，这才。